เลขสามแปดเจ็ด หมายถึงว่ารถมอไซค์ของอ้ายเราครับนี่ ขี่ ขับมาส้นตัวนี้หมายถึงว่าในฝันนะครับหมายถึงว่ารถมอไซค์คันนี้เราขับมาแล้วมาส้นเหล็กเสาตัวนี้ เห็นไหมครับ สองเจ็ดเก้าครับเลขหลักเสา เต็มเต็มเลยครับ เก้าเจ็ดสอง อาจจะแค่บังเอิญครับสองรอบแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นกันนี้นะครับเด้อเลขหลักเสาเเม่ฮันนี่ครับนี่ แดงจริงๆครับสองเจ็ดเก้า เหลือด้วยครับเด้อ เพิ่นว่าเหลือแดงๆเลยสองแปดศูนย์ และก็สองเจ็ดสี่ ตัวดำๆครับสองเจ็ดหนึ่งสองหกสี่ และก็ สองแปดหนึ่งครับ ตัวดำๆ ขอให้ทุกคนโชคดีครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ลองมึงครับ อาจจะแค่บังเอิญ งวดสีฮอดนี่ก็อาจจะบังเอิญอีกถึกอีกก็ได้ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภครับงวดนี้ ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับผม เลขหลักเสาด้วยครับงวดที่แล้ว ออกไปแล้วครับเจ็ดห้าหรืองวดนี้สิมาคือเก่าบ่นี่สองเจ็ดห้าครับ ข้างล่างครับหนึ่งห้าสองเจ็ดเจ็ดแปด สองเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์กับหนึ่งห้าสองครับ งวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าสี่ครับเด้อเลขหลักเสาครับ นี่ละเสานี่ละเอาหนึ่งหาสองนี่ หนึ่งห้าสองเจ็ดเจ็ดห้า ออกไปแล้วครับเจ็ดห้า หรือสิมาอีกบ่ เจ็ดเก้าออกไปแล้วครับ เหลือสองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเก้า สีมาตัวเก่าบ่ เลขหลักเสาอยู่ตรงหน้านะครับเด้อ เลขที่ยังมันออกครับสองหกสี่และก็สองเจ็ดสี่ครับ สองหกสี่และก็สองเจ็ดสี่นะครับเลขหลักเสาที่ยังไม่ออกครับผม
ย่างไปย่างมาให้มันต่ำหมดเลย
นี่บ้านมาเพราะเทือนี่สี่หานี่
เดี๋ยวกลับมาวันนี้ละ
เออหนึ่งหนึ่งสาม
นี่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 
เนี่ย อ๋อสามแปดเจ็ด
ตรงตรงเลยงวดนี้ เอาไว้สามสี่มือแล้วฝันฝันว่าเลขมันออก
อ๋อ
ก็เลยเอาไว้ไม่เห็นอยู่นี่เอ้ามาตรงกันครับงวดนี้
สามแปดเจ็ดครับเออสามแปดเจ็ดเด้อ เลขสามแปดเจ็ด หมายถึงว่ารถมอเตอร์ไซค์ของอ้ายเราครับนี่ ขี่ ขับมาส้นตัวนี้หมายถึงว่าในฝันนะครับหมายถึงว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนี้เราขับมาเรามาส้นเหล็กเสาตัวนี้ มอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ ชนเลขหลักเสาตัวนี้ เลขหลักเสาครับสามแปดเจ็ดด้วยครับนี่ สามแปดเจ็ด เดี๋ยวเบิ่งทะเบียนรถเราอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองห้า อย่างคือวนเวียนแต่หนึ่งสองหาเนาะเนาะ หนึ่งสามห้าสี่ครับ บนแน่นะครับนี่สามแปดเจ็ดครับ แต่ว่าเลขหัวเสาเนาะ เลขบนเสานี่แดงๆนี่ครับสองแปดศูนย์ยังมันมาจักเถื่อเลย เลขหลักเสานะครับ เลขที่ยังไม่ออกครับคือสามแปดเจ็ดครับนี่ เลขที่ยังไม่ออกนะครับเด้อสามแปดเจ็ดครับเลขหลักเสาเเม่ฮันนี่ครับ สามแปดเจ็ด และสองแปดศูนย์นะครับสองเจ็ดสองออกไปแล้วครับ ครับ เหลือเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเด้อแดงๆนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ บอเสือก็จะพึ่งลบหลู่นะครับ เด้อมาหาออกอีกครับ ข้างล่างเห็นบ่ครับ ข้างล่างนั่นหนึ่งห้าสองเจ็ด สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภด้วยครับ เด้อ เฮงๆมันๆครับ เหลือเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ ข้างล่างนั่น เหลือสิมาสองเจ็ดอีกบ่แม่ อ่า เลขได้ก็ขอให้ถูกนะครับเนาะ
สามแปดเจ็ดใกล้สิแจ้งแล้วเด้บาดนี้
ฟันเห็นหยังเนาะ
เห็นเลขกันแหละ บาดนี้ก็มา เปิดปฏิทินเบิ่ง ถ่ายรูป